นักเรียนได้หมดแล้วตรงเตรียมตัวเคารพธงชาติ ประเทศไทยรวมประเทศชาติไทย ประเทศชาติ
ไม่มาไหมก่อน
ของในโลกควรอยู่บนโลก
ปุ๊บ
คงไว้ได้ทั้งมวล ทุกคนให้เราสมา ไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคมขี หา เรือทุกเราเป็นชาวที่ นรงค์เหตุไทยทวีมีชัยชโย
สองไหน
ย่างไปพุ่น
เตรียมตัวสวดมนต์เนาะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด เราคนไทยใจกตัญญูรู้คุณค่าศาสนาพระมหากษัตริย์เรานักเรียนจะต้องประพฤติ ไม่อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียนมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่นเรานักเรียนจะต้องไม่ทำตนให้เป็นที่เดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่นหลับตาสมาธิค่ะ
เอาหลับตา สงบนิ่ง หมดซ้ายหัน เอาทั้งหมดนั่งลง เอาในเช้าวันนี้นะครับ ลูกๆทุกคน รับฟังโอวาท จากหลวงพ่อท่านผู้จัดการสานิมนต์ครับ
ก็ขอเจริญพรท่านผอ.ทิวาแซ่โง ท่านผู้ช่วยเจษฎาเอราวัณ ท่านผู้ช่วยเสริมศักดิ์เสนภูภา ท่านผู้ช่วยประภาวันโนรี
สวัสดีครับคุณนี่ครับ
ท่านผู้ช่วยพุทธสอนนอก และคณะครู
วัดส้นกัน
บุคลากร ของโรงเรียน ทุกท่าน ก็ขอสวัสดีลูกๆที่น่ารัก เช้าของวันศุกร์ที่ 12 เดือนมกราคม
ผู้ใหญ่สวัสดีครับ
พุทธศักราช 2567 ตรงกับวัน ขึ้น 2 ค่ำเดือนยี่ อันเราท่านทั้งหลายพึงจำวันเวลาที่ผ่านไป ก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ ลูกๆและคณะครู วันนี้ถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งของลูกๆเขาเรียกว่าวันเด็กแห่งชาติ แต่วันเด็กตรงกับวันเสาร์ ทางโรงเรียนก็เลยจัดวันเด็กในวันที่ 12 และหน่วยงานราชการ ก็ต้องขอบคุณ ท่านนายกสมศักดิ์ศรีลำใต้ ที่ได้จัดงานวันเด็ก ให้ลูกๆหลวงพ่อไปเล่นของเล่นฟรี ไปรับขนมฟรี เตรียมสอบปุ๋ยไปด้วย ไปใส่ขนม เพราะมีผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญโดยเฉพาะผู้ปกครองนักเรียน เอาขนมมาแล้วเนี่ยเห็นไหมร้านเพิ่มพูนพอเพิ่มพูนคุณกิยาภาสาริกุลเนี่ย ก็ขนมมาแล้วเนี่ย วันนี้เราอย่าเพิ่งกินนะ เอาไว้กินพรุ่งนี้ เพราะไม่บูดไม่เน่า ของฟรี กินได้เบิดมือ ของซื้อ เบิดมืออย่ากิน รวย มาช่วยผู้ปกครองหนึ่งวัน ปีใหม่เราได้อะไรบ้าง สิ่งที่หลวงพ่อได้เพิ่มคือเรื่องของการปวดหัวเพิ่มขึ้น นะ ที่ว่าปวดหัวเพิ่มก็เพราะ คนที่โตก็โตไม่เป็น คนที่พอจะพึ่งพาได้มันก็พึ่งเหล้าพึ่งยาไป การคนที่โตขึ้นก็ระมัดระวังอย่าไปพึ่งยาเสพติด อย่าลืมว่าทุกวันนี้ยาเสพติด ซื้อง่ายขายคล่อง ก็ฝากครูผู้ชายดูแลด้วย เพราะมันมีพ่อค้ายาเสพติด ที่มาบังคับนักเรียนให้เสพยา ไม่ใช่โรงเรียนเรานะ ที่มีสินค้าจำหน่ายให้เด็กแต่เด็กไม่ยอมเสพ มันจะบังคับให้เสพม.1 ม.2 ม.3 เนี่ย ยิ่งโรงเรียนใหญ่ๆในสุวรรณภูมิเนี่ย จะมีแก๊ง เพื่อนๆพี่ๆเราเนี่ยนะ ด้วยความรักด้วยความปรารถนาดีมันได้เสพแล้วมันว่ามันดี มันก็ต้องขยายการตลาด บังคับให้น้องๆเสพสูบ เพราะความชั่วไม่มีโรงเรียนสอน โรงเรียนทุกโรงเขาสอนให้นักเรียนดีทั้งนั้นแหละ แต่เพื่อนๆเรามันจะสอนให้เราเลว ไอ้เพื่อนเลวๆเนี่ยเราชอบนัก เหมือนน้ำน่ะมันไหลลงสู่ที่ต่ำ เพื่อนเลวนี่เป็นยาอายุวัฒนะของเราดีที่สุดคือเพื่อนเลวของเรา การคบเพื่อนเขาจะบอกว่าอเสวนาจะพารานัง ปัณฑิตานันจะเสวนา การเสวนากับคนชั่วก็คือการเสียเวลา ยิ่งครอบครัวเราไม่สมประกอบ ครอบครัวเราไม่สมบูรณ์ เราอย่าเป็นเช่น พ่อแม่ และอย่าเป็นเช่นเขาว่า ยิ่งแรงดูถูกเท่าไหร่ เราก็ต้องเอาคำดูถูกนั้นเป็นพลัง ทำไม่ได้ เขาตาหน้าว่าเราไปคนชั่วโรงเรียนชั่ว เราก็อย่าไปชั่วอย่างเขาว่า เพราะอะไร ไม่ว่าปีใหม่หรือปีเก่า ถ้าเราใช้ชีวิตเดิมๆแบบเดิมๆมันก็คนชั่วคนเดิมนั่นแหละ ไม่มีประโยชน์50 ปียังชั่วอยู่เหมือนเดิมปีเก่าปีใหม่ก็เท่าเดิมเลย ไม่เชื่อถามครูอับดู ปีที่แล้วก็กินปีนี้ก็กินก็ไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนแปลง ปีใหม่ก็ต้องเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนเป็นคนรู้จักความมากขึ้น โดยเฉพาะพี่ๆรู้จักยับยั้งชั่งใจ คือต้องมีเบรก คนทุกวันนี้มันไม่มีเบรกมันปล่อยไปตามยถาธรรม น้ำขึ้นขึ้นด้วยน้ำลงลงด้วยเหมือนจอบเหมือนแหน ชีวิตไม่มีเป้าหมาย แทงให้ตรงเป้านะ วิม แทงให้ตรงเป้าถ้าเจ้าเมียก็ต้องรู้จักที่แทง ไม่ใช่ว่าแทงสุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวเขาก็ปล่อยมึงทิ้ง มันฟังแต่ว่าเราก็คู่หูนั่นน่ะ วิม แล้วอยากจะกดที่วางในก่อน